โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องSEAGAMERนะครับ วันนี้เราก็กลับมาที่เกม Bus Simulator Indonesia ด้วยนะครับลิ้นพันหมดแล้ว วันนี้เราก็กลับมากับเจ้ารถ ไม่ใช่ดิ วันนี้เรามี mod ตัวใหม่มาเล่นนะนี่เป็น mod อีซูซุนะก็จะเป็นรถทุกข้าวนะก็ ขออนุญาตเจ้าของ mod ด้วยนะก็ คันนี้เนี่ยผมก็ลืมชื่อ mod แล้ว ก็ไปตามหาดูได้นะเป็นรถที่ว่า mod รถ10 ล้อนะมันก็จะเจอนะนี่ รถ10 ล้อบรรทุกข้าวนะก็พิมพ์ไปใน YouTube นะเราก็จะเจอกันเลย นี่ คันนี้สวยมากเลยวันนี้เราก็จะไปส่งข้าวกันนะนี่ ดูรวมภายนอกนี่คือสวยมากเลยนะนี่ เห็นปะ ไปเราจะขึ้นรถกันเลย ไป ออกเดินทางกันเลย วันนี้ไม่ไกลนะเราเดินทางกัน รถยาวไปยาวไป วันนี้เป็นวันเสาร์นะเป็นวันหยุดนะ แล้ววันสบายหนึ่ง อันนี้ผมกลับมาจาก อะไรปะ คือผมเพิ่งกลับมาจากบ้านเพื่อนนะพอดีว่าผมไปทำรายงานไม่ใช่ดิไปเที่ยว ไปคุยเรื่องไอ้ท่อสูบน้ำเนี่ยคือ ท่อมัน พูดยังไงคือมันโดดไม่ค่อยขึ้นนะก็คือท่อมันรั่วเราไปปรึกษากันนะ มันทำไมตอนนี้ก็ทำได้เลยนะก็คือปรึกษากัน เป็นท่อสูบน้ำพญานาคนะ คือเป็นงานของ เด็กเรียนนะที่ทำกัน บอกเลยว่าน้ำนี่ขึ้นดีมากเลยหลังจากที่ทำเสร็จนะ คือผมใช้แผงวงจรของไอ้เจ้ารถบักกี้นะที่ทุกคนได้เคยเห็นนะที่ผมได้เคยถ่ายลงนะ คือตัวนั้นเลย คือตอนนี้ของรถบักกี้ คือไม่มีอันไหนใช้ได้แล้วไอ้พวกภายในตัดหน้าแล้ว คือผมได้ รื้อออกหมดแล้ว ก็คือเอาพวกแผงวงจรรีโมทแล้วก็แบตเตอรี่นะรื้อออกหมดแล้วคือผมจะ คือผมมีโปรแกรมจะ เปลี่ยนชุดข้างในหมดเลยคือเป็น รีโมทก็จะเป็นรีโมทเจ้าดิจิตอลนะเป็นหน้าจอ LED แล้วก็พวก servo แล้วก็ มี receive แล้วก็แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ ดันออกไปเลย นี่ คือผมใช้เมื่อกี้ถึงไหนวะคือผมใช้เจ้าตัวแผงวงจรของเจ้ารถบักกี้ทั้งหมดเลย แล้วมาทำกันนะ ที่แรกนะผมนึกว่ามันจะทำไม่ได้แต่มันก็ทำได้นะออกมาดีเลยแหละคือผมทำส่งครูนะ คือที่โรงเรียนจะมีวิชางานช่างนี่แหละผมก็ ลงสมัครนะ แล้วก็ได้ชั้นแล้วก็ผมก็เขาให้แบบว่าช่างประดิษฐ์ไงคือเขาก็ให้ประดิษฐ์ไอ อะไรก็ได้นะ ส่วนผมกับเพื่อนก็คิดค้นแล้วก็ เลยเจ้านี้ขึ้นมา บอกเลยว่าสวย มีโอกาสผมอาจจะถ่ายให้ดูก็ได้นะ ผมกำลังปรับปรุงแล้วก็ทำให้มันสวยงามกว่าเดิมนะ คือตอนแรกอะผมตั้งงบไว้เยอะมากเลยประมาณ 1,100 แล้วเพื่อนบอกว่าเฮ้ยจะเอาไปไหนเยอะแยะว่าตังค์ 1,100 ผมก็คิด อีกทีก็เหลือประมาณ400กว่าบาทงบ แต่ด้วยที่บ้านผมมันมีอุปกรณ์คือมันพร้อมไหมว่าคือมันไม่ต้องออกตังค์อ่ะ แต่ว่าไอ้มอเตอร์เนี่ยคือผมอยากให้มันอัปเกรดได้แรงกว่านี้คือเป็นแบบ ลิ้นพันไปละ คือลิ้นมันจะไม่ใช่ คือไอ้มอเตอร์เนี่ย ผมจะอัพเป็นมอเตอร์ brushless นะ แต่ว่าตามจริงอ่ะมอเตอร์ brushless บ้านผมก็มีก็คือไอ้เจ้าตัวที่มาจากรถ buggy อ่ะมันจะเป็นมอเตอร์ brushless อยู่แล้ว แต่ด้วย คือตอนที่รถมันพังอ่ะคือผมเอาไปเล่นในน้ำไว้แล้วทีนี้คือ ผมได้ขัดมอเตอร์ไงคือมอเตอร์เนี่ยมัน แบบว่ายังไงอ่ะคือมันมีน้ำอยู่ในมอเตอร์แล้วนี้คือผมก็จอดทิ้งไว้แล้วผมก็ไปกรุงเทพ ผมไปอยู่กรุงเทพประมาณ1 เดือนได้แล้วคือไม่ได้ดูแลไม่กลับมาดูแลไอ้รถ buggy คือ มาดูอีกทีก็เนี่ยก่อนที่จะมาทำไอ้ตัว ไอ้ท่อสูบน้ำนี่แหละ ถึงแล้วเหรอ เดี๋ยว ผมว่าผม mark แผนที่ผิดแน่ๆเลย นะ ไปเราไปกันต่อเลย ส่งข้าวกันยาวๆเลยนะนี่ข้าวเต็มคันรถเลย มันจะไม่พ้นอ่ะ ปึ๊บโอเคมาต่อ ปึ๊บเมื่อกี้พูดถึงเรื่องไหนคือไอ้เรื่องไอ้รถ buggy นั่นแหละเป็นไอ้มอเตอร์ คือตอนนี้ผมมาเห็นไอ้เจ้ามอเตอร์นะคือ ไอ้ผมจะถอดออกมาใช้เนี่ยคือมันแบบว่าไง คือ ผมกำลังเสียบ แบตเตอรี่แล้วก็จะเล่นไง แล้วก็ พอเสียบเล่นแล้วใช่ปะ คือ พอผมกดรีโมทอะรีโมทแม่งไม่ใช่ดิ คือผมกดรีโมทโอ้ย มันก็ดังชิบหาย คือไอ้ มอมันได้คือผมกดรีโมทแล้วแต่ว่า มอเตอร์ไม่ไปเลยมาดังติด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  แล้วผมก็รู้แล้วว่ามอเตอร์ไหม้แล้ว เพราะว่ามันขยับไม่ไปแล้วคือ ด้วยความที่ผมทิ้งไว้นานไงแล้วทีนี้น้ำเกาะเต็มแล้วก็มันก็เป็นสนิมไง แล้วสนิมมันก็เกาะเต็มแล้วก็ทีนี้มันก็ ติดอยู่แบบนั้นแหละแล้วก็นั่นแหละมอเตอร์ก็ไหม้ แต่ดีผมเสียบแบตเตอรี่ไม่คือผมถอดแบตเตอรี่ออกทันนะ คือด้วยความที่แบบว่าไง คือถ้าเราฝืนเสียบนานอีกอะคือ แบตจะระเบิดไว้เพราะว่าไฟมันจะย้อนกลับ ถ้ามีจุดใดจุดหนึ่งไหม้แล้วคือไฟมันจะย้อนกลับเลย แล้วผมก็ดีนะที่ผมถอดออกทันนะ พยายามมีสตินะ อย่าวู่วาม โอเคเราไปเรา มีโอกาสอาจจะถ่ายให้ดูนะ ช่วงนี้ก็ผมก็ลงคลิปไม่เยอะนะ ผมจะลงช่วงวันเสาร์วันเดียวนะช่วงนี้ก็คือวันพุธเนี่ยเรามีซ้อมกีฬาสีที่โรงเรียนแล้วผมก็ไม่มีเวลามาอัดคลิปเลยปกติคือผมจะลงคลิป ประมาณ วันพุธแล้วก็วันเสาร์อาจจะมีด้วยบ้างอาจจะมี stream ด้วยบ้างแต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยแล้วเพราะเวลา มันไม่ค่อยมี คือปกติโรงเรียนผมเนี่ยจะเลิกประมาณ4 โมง กลับถึงบ้านก็จะประมาณ5 โมง แต่ตอนนี้ก็กลับถึงบ้านประมาณ5 โมงกว่าเพราะว่าโรงเรียนเขาเลื่อนเวลา ให้มีการซ้อมกีฬาสีได้เยอะขึ้นนะ อัพเอฟเสียงนิดหน่อยเพราะว่า เวลามันน้อย จากนี้ก็ไปส่งข้าวเลย ยาวเลย ให้อารมณ์มันขับรถอยู่ในกรุงเทพอ่ะ มีตึกเยอะแยะ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะเป็นกำลังใจด้วยนะตอนนี้ก็ใกล้จะ100 ซับแล้วนะ ก็ทำคลิปเรื่อยๆนะ ผมไม่รีบ ตามจริงคลิปเนี้ยถ้าใคร <coughs> ดูมาถึงตอนเนี้ยก็คงจะรู้แล้วว่าผม ลงคลิปไปรอบนึงแล้วในไอคลิปเนี้ยที่ผมกำลังอัดอยู่เนี่ย แล้วผมก็ต้องลบแล้วก็ลงใหม่แล้วก็มานั่งอัดใหม่เพราะว่า มันโดนลิขสิทธิ์นะผมก็ต้องลบแล้วก็มาทำใหม่นะ ผมทายว่ามันน่าจะเป็นเสียงแตรนะที่ผมได้ลงไป เป็นเสียงแตรนะเป็นแตรสามช่านะ แล้วก็มันอาจจะโดนลิขสิทธิ์ ผมก็ลบแล้วก็ลงใหม่ แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรผมว่า ป้องกันไว้ก่อนไงเดี๋ยวมันจะเลยเถิดไปมากกว่านี้ ก็ลบไปก่อนดีกว่านะ ตอนนี้ก็น่าใกล้จะถึงแล้วแหละไอโรงข้าวของเรา น่าไหว นี่ การเทสว่ารถจะพอทนไหม มาทำแบบนี้ นี่ฝนเพิ่งจะตก มันจะไม่พ้นนั่นน่ะไม่พ้น ลมแล้วก็ไม่พ้นตรงนี้ แล้วก็ชน บอกเลยว่าพังเละเทะครับ ลากเกียร์4เลยอ่ะ เนี่ยขึ้นเกียร์6อ้าวว้าว รถอืดๆนะเวลาพอมันขึ้นเนินนะไม่เป็นไรแม่งรถอืด คือแม่งโคตรอืดอ่ะ คือมันเน้นความสมจริงมากกว่านะเกมเนี้ยเพราะว่าเนี่ย เวลาขึ้นเนินเนี่ยเราต้องพยายามใช้เกียร์ต่ำนะอย่าใช้เกียร์สูงรถมันไม่มีกำลัง ถ้าอยากขึ้นแบบเกียร์สูงก็คือเราต้องใช้แรงส่งนะ ยิ่งส่งเยอะมันก็ยิ่งดี เดี๋ยวดูก่อนว่าทางข้างหน้ามีไหม ถ้ามีผมก็จะลงตรงนั้นเลย คือเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ เจอปุ๊บลงปั๊บเลย ตรงนี้น่าจะไม่มีแล้ว ผมลองเข้าดูข้างในก่อน เปิดไฟขอทาง นี่ถอยเลย ถอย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  ยาวๆ เหมือนรถมันเล็กนะ มีรถมาไหม โอเคไป บอกเลยว่า skill การถอยหลังนี่คือ เทพเจ้านะ เทพเจ้าขี้โคลน บอกเลยว่าถ้าเป็นถอยไปพวกเนี้ยถ้าแบบไม่มีพ่วงผมถอยถนัดนะแต่ถ้าแบบมีพ่วงคือจะไม่ค่อยถนัด เฮ้ยตรงนี้ได้นะ เฮ้ยตรงนี้ได้เลยตรงนี้ได้เลยมันเป็นตลาด ล่างไม่ใช่เราเล่น เราจะลงไหนดีไม่ลงไม่จะลง ถ้าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเราต้องลงด้านหลังดิ รถมาแล้วจ้า วันนี้เราจะมาส่งของ ส่งข้าวส่งอะไรพวกนี้ เหมือนในพวกนี้จะเป็น ถ้าลงก็ต้องลงนี้เลย ส่ง ไม่ต่อย เกียร์มันสับไม่ค่อยไปนะนี่ไหม ถึงแล้วมั้งโอเคชนแล้ว โอเครถไหลไปนิดได้โอเค เดี๋ยวลงของกันก่อนนะ โอเคครับตอนนี้เราก็ลงของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะ100ซับแล้วนะก็ช่วยกันกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็คลิปหน้าจะมีอะไรอีกก็ติดตามรอชมด้วยนะฮะก็ คลิปนี้ก็ ตัดเพียงเท่านี้ไปแล้วครับ